วิเคราะห์วิจารณ์กับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันที่ แปด มกราคม สองห้าหกห้า ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ครับก่อนอื่นครับก็ต้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องมวยไทยยุคใหม่ทุกท่านครับ จนทำให้มวยไทยยุคใหม่ครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม ขาดอยู่สามสิบคนก็จะ เก้าพัน คนแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ทำคลิปมา ช่องมวยไทยยุคใหม่ในหนึ่งปีส่วน ช่อง พี ที นะครับสองปี รวมกันเป็นสามปีขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องมวยไทยยุคใหม่มาตลอดดังเช่นเคยครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ามวยในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่า เป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อเป็นช่วงที่ผ่านในช่วงเทศกาลปีใหม่มานักมวยบางคนครับอาจไม่ได้ฝึกซ้อมหรือว่า ไม่ได้ฟิตซ้อมมาถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนักครับ หรือบางคนนะครับอาจจะมีการ เฉลิมฉลองในช่วงปีใหม่มาบ้างนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับก็ต้องดูและก็ระมัดระวังนะครับในการเล่น และในสัปดาห์นี้ส่วนตัวมองว่า คู่มวยในวันชกจริงอาจมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะคู่ที่สามและคู่ที่สี่ครับสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็ชนะสามแพ้หนึ่งครับ ก็มาแพ้คู่ที่สองนะครับทางด้าน เอฟ สิบหก วันนี้ดูดูว่ามาสภาพจิตใจไม่ค่อยดีมาไม่สู้ครับดูว่าพร้อมมาทิ้งตัวนะครับสุดท้ายก็มาแพ้น็อก คู่ชกวันนี้ครับ ว่ากันในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ชนะสามแพ้หนึ่ง ว่ากันในสัปดาห์นี้ครับ คู่ที่หนึ่งและคู่ที่สองนี่จะเป็นมวยรอบปูนเสือ ซึ่งผู้ชนะของคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สองครับจะเข้ารอบแปดคนทันทีครับส่วนผู้แพ้ตกรอบทันทีในสัปดาห์นี้ครับ จะมีการจับฉลากของมวยรอบปูนเสือในรอบแปดคนสุดท้าย และก็ในช่องของมวยไทยยุคใหม่ครับก็จะมีการจัดตัวเต็งที่หนึ่งถึงตัวเต็งที่สี่สำหรับมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่ยี่สิบสองครั้งนี้ครับคู่ที่หนึ่งครับเป็นการพบกันระหว่างติงลี่เสียวุฒิชิปปิ้งพบกับก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ ติงลี่เสียวุฒิชิปปิ้งครับในมวยรอบปูนเสือ มวยไทยพันธุ์แท้ครั้งนี้ครับ ชกสองครั้งครับก็มีชนะหนึ่งแล้วก็มาแพ้หนึ่ง ก็คือแพ้ทางด้านเพชรลีลานัดแรกนัดที่สองครับมาชนะคะแนนด้าน ทองลำพูนไม้หมอนฟอเรส ทางด้านติงลี่ครับเป็นมวยขวาเป็นมวยออกทรงมวยฝีมือครับตั้งรับจับทางได้ครับหรือว่าเดินเข้าหาได้เหมือนกันครับเป็นมวยบู๊หรือว่าบุญได้เหมือนกันแต่ส่วนมากแล้วติงลี่ครับจะเป็นมวยที่คอยเก็บการวางอาวุธครับจังหวะสองจังหวะสามถ้าหากว่าเจอคู่ชกที่เดินเข้าหา ติงลี่ครับก็มีลูกเตะขวาต่อยขวา วงในนี้ก็ถือว่าเหนียวหนึบเหมือนกันครับปัจจุบันครับติงลี่ครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์เสือครับอยู่ในทีมงานของผู้ใหญ่ไพโรจน์พันโพครับในทีมงานของสวนหลวงรถยกครับส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าสูงยาวครับ มีลูกเตะขวาต่อยขวามีลูกขวางค้ำแทงถือว่าเป็นมวยที่สูงยาวครับแต่ถ้าหากว่าเจอมวยที่อาวุธหนักๆเหมือนกับไฟที่ผ่านมาครับที่เจอทางด้านเพชรลีลาก็มียุบมีแผ่วเหมือนกันนะครับก้องชัยวัฒน์เป็นมวยที่สูงอาวุธนี่ถือว่า ทำได้ดีครับแต่จะค่อนข้างช้านิดหนึ่งครับกันหมัดกันศอกไม่ค่อยอยู่นะหรือว่าก้องชัยวัฒน์นะครับในไฟที่ผ่านมาเจ็บตัวค่อนข้างหนักเหมือนกันครับก้องชัยวัฒน์ครับปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชะพันธ์ก้องชัยวัฒน์ครับก็มีลูกเตะขวาต่อยขวาแล้วก็มีลูกขวางค้ำแทงครับวงในนี่นะครับถ้าหากว่าเจอมวยที่เป็นมวย เดินเข้าหาก้องชัยวัฒน์ครับก็จะคอยอาศัยจังหวะลูกเข่าครับคอยดักเสียบดักแทงถือว่าเข่าเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบเกือบทุกคนเลยครับเพราะว่าก้องชัยวัฒน์มีความสูงที่ค่อนข้างสูงแต่การยืนมวยการยืนฐานมวยของก้องชัยวัฒน์ค่อนข้างที่จะโอนเอ็นเหมือนกันครับยืนมวยยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับเวลาที่โดนอาวุธไปแล้วเนี่ยมี ยุบมีแผ่วครับมีออกการมวยเหมือนกันฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังของก้องชัยวัฒน์ครับ ก็มีชนะคะแนนด้านเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ ชนะคะแนนด้านทองลำพูนไม้หมอนฟอเรส ล่าสุดครับมาแพ้คะแนนด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดน ซึ่งดูว่าไฟล่าสุดของก้องชัยวัฒน์นี่เจ็บตัวหนักเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างติงลี่เสียวุฒิชิปปิ้งพบกับก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ ชิงกันเข้ารอบครับในรอบแปดคนสุดท้าย คู่นี้นี่นะครับทั้งคู่ นะครับเคยชกกับนักมวยตัวเดียวกันนะครับ ถึงสองคนมาเหมือนกันครับ ทั้งทางด้านเพชรลีลาครับทั้งคู่ก็แพ้คะแนนด้านเพชรลีลามาด้วยกันทั้งคู่และก็ชนะคะแนนทางด้าน ทองลำพูนไม้หมอนฟอเรสต์มาด้วยกันทั้งคู่เหมือนกันครับ ติงลี่ครับก็ออกทรงมวยฝีมือครับวันนี้ไฟนี้ดูว่าติงลี่จะมาถอยมากกว่าที่จะเดินเข้าหาครับแต่ก็ต้องดูเกมสถานการณ์ในการชกครับเพราะว่าติงลี่วันนี้เสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างสรีระการชกครับอาจมาเดินหรือว่ามาตั้งรับก็เป็นไปได้ครับสามยกแรกเนี่ยส่วนตัวมองว่าติงลี่น่าจะมาตั้งรับนะนะครับแล้วก็มาเล่นเกมในปลายยกสี่ยกห้า วันนี้ครับทางด้านก้องชัยวัฒน์ น่าจะมาตั้งรับไปก่อนครับมาเล่นยกสี่ยกเดียวครับด้านก้องชัยวัฒน์ ติงลี่ครับก็มีลูกเตะขวาต่อยขวา มีลูกดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงครับอาศัยจังหวะสองจังหวะสามได้ครับหรือเดินเข้าหาได้เหมือนกันครับความรัดมัดตีเหนียวแน่นครับซ้อมดีครับซ้อมที่ทีมงานศิษย์สวัสดิ์เสือ ก้องชัยวัฒน์ก็ซ้อมดีเหมือนกันครับซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์ บรรยากาศหน้าเสือวันนี้ทีมงานของสอเดชพันธ์ก็ไม่เป็นรองเหมือนกันนะครับ คู่นี้นี่ส่วนตัวมองว่าเบียดสูสีเลยครับมีโอกาสออกแพ้ออกชนะได้ทั้งสองมุมแต่ส่วนตัวก็ยังมองว่าก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์วันนี้ครับส่วนตัวมองว่าก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์นี่หนึ่ง หนึ่งคนใน ในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นี่นะครับส่วนตัวมองว่าน่าจะมีต้องมีก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์นะนะครับตั้งแต่รอบแรกๆ ที่ได้ดูมานี่นะครับก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์มีโอกาสที่เข้ารอบค่อนข้างสูง ไฟนี้ส่วนตัวก็ยังมองว่าก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์มีโอกาสเข้ารอบนะครับวันนี้ครับจะใช้ความใหญ่ความยาว เบียดเร่งเข้าไปครับ และก็เก็บชัยชนะไปได้ครับส่วนตัวมองว่าก้องชัยวัฒน์นะครับจะพัฒนาฝีมือการชกตัวเองไปเรื่อยๆครับส่วนตัวคู่นี้ครับยังที่ชอบที่ก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์ครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์พบกับพนันโนลายุทธสุราชในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ ผู้ชนะเข้ารอบทันทีผู้แพ้ตกรอบทันที คู่นี้เคยชกกันมาครั้งหนึ่งครับเป็นทางด้านโนรายุทธสุราชเบียดเอาชนะคะแนนมาแบบสนุกดูเดือดตื่นเต้นเร้าใจครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเป็นนัดแรกของทั้งคู่ในมวยรอบปูนเสือ วันนี้ครับจึงเป็นการแก้มือล้างตากันอีกรอบหนึ่งครับทางด้านโนรายุทธสุราชผู้เคยชนะมาวันนี้ครับอยู่ในฝั่งมุมน้ำเงินส่วนพรพิทักษ์ผู้แพ้วันนั้นครับอยู่ในฝั่งมุมแดงพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์ครับเดิมๆพรพิทักษ์ครับก็ซ้อมที่ค่ายมวยสอภูมิพัฒน์ปัจจุบันครับแยกมาฟิตซ้อมนะครับอีกที่หนึ่งครับสลับทางด้านพรพิทักษ์พรพิทักษ์ครับเป็นมวยขวาเป็นมวยจังหวะฝีมือครับจากจังหวัดกระบี่ พรพิทักษ์ครับก็เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาครับอาศัยจังหวะสองจังหวะสามเตะต่อยถือว่าอาวุธนะครับแล้วก็สมองมวยในไฟที่ผ่านมานี้ค่อนข้างที่จะชกได้ดีเลยนะครับร่างกายดูว่า เริ่มกลับมาเข้าที่แล้วก็ความมั่นใจดูว่า เรื่องความมั่นใจครับมีเหมือนกันครับทางด้านพรพิทักษ์ฟอร์มการชกของพรพิทักษ์ครับก็มีแพ้คะแนนด้านโนรายุทธสุราช ล่าสุดครับมาชนะคะแนนด้านแมนซิเจนิมมาล่าสุด ที่ไปทีมมวยช่องเจ็ดสีมาล่าสุดครับส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้ครับคู่ปรับเก่าอย่างด้านโนรายุทธสุราช โนรายุทธสุราชครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าเปิดเกมครับจากจังหวัดกระบี่ปัจจุบันครับก็เป็นหนึ่งในนักมวยครับของทีมงานของค่ายมวยพลันใจครับในทีมงานของยุทธสุราชครับโนราครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเปิดเกมครับมวยเข่าเหนียวหนึบครับปลายยกสี่ยกห้า เร่งแสงได้ถือว่าน่ากลัวแต่นะครับในไฟที่ผ่านมานี่ดูว่าหัวจิตหัวใจไม่ดีเลยนะ โดนอาวุธพร้อมทิ้งตัวตลอดเหมือนกันครับทางด้านโนลาโนลาครับก็มีเข่าครับปั๊มรัดมัดตีครับเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับ ยกหนึ่งยกที่สามรับอาวุธไปก่อนครับต้องดูว่าวันนี้ครับจะโดนหมัดโดนศอกของ ทางด้านพรพิทักษ์หรือไม่นะครับถ้าหากว่าโดนหมัดโดนศอก มีโอกาสแพ้น็อกได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า สภาพร่างกายในไฟท์ที่ผ่านมาดูว่าไม่ดีมากนักนะฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังของโนลาก็มีชนะคะแนนด้านดาวทองอบตสาโรจน์ ชนะคะแนนด้านพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์ ล่าสุดครับมาแพ้น็อกยกที่สามทางด้านเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลมาล่าสุดที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์พบกับโนลายุทธสุราชในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ พรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์ครับเป็นมวยขวาเป็นมวยจังหวะฝีมือครับเตะขวาต่อยขวา ดักเตะดักต่อยครับใช้สมองมวยใช้ความปราดเปรียวในการออกอาวุธครับเชิงสวยและก็ออกอาวุธได้ค่อนข้างเนียนตาเหมือนกันครับทางด้านพรพิทักษ์ ส่วนโนลาครับเป็นมวยเพศเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับเป็นมวยเข่าครับรับอาวุธไปก่อนครับยกสี่ยกห้ามาไล่คืนครับปั๊มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับแต่ต้องดูที่สภาพร่างกายแล้วก็หัวจิตหัวใจครับวันนี้บรรยากาศหน้าเสือทางด้านโนลานี่ไม่เป็นรองครับเพราะว่าอยู่ในเครือ ในทีมงานของพระลันชัยครับแต่ว่าเบียดสูสีมีโอกาสชนะค่อนข้างสูง สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วในส่วนตัวก็ยังที่ชอบไปที่มวยเคยชนะมาอย่างด้านโนรายุทธสุราชนะครับส่วนตัวมองว่า ทีมงานของพระลันชัยนะครับวันนี้ครับจะแก้เกมมานะครับ ยกต้นๆนะครับน่าจะกันหมัดกันศอกไปก่อนปลายยกสี่ยกห้าปลายยกสามยกสี่ยกห้าดูว่าจะมาไล่เร่งไล่แซงครับใช้ลูกเข่าครับเป็นใบเบิกทาง วันนี้ครับเรทหน้าเสือบรรยากาศและก็เสียงเชียร์นะครับโดยเฉพาะหน้าเสือครับจะทำให้โนรานั้นชกได้ง่ายกว่าครับวันนี้ครับโนราครับจะสามารถเก็บชัยชนะและก็เข้ารอบในรอบแปดคนไปได้ครับชื่นชอบไปที่โนรายุทธสุราชครับ คู่ที่สามครับเป็นมวยรองคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างขุนศึกสอเดชะพันธ์วันนี้ครับชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ชกกับทางด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิงชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ วันนี้ครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงต่อให้หนึ่งปอนด์ ปกตินะครับถ้าหากว่าเป็นมวยที่ต่อจะอยู่ในมุมแดงแต่วันนี้ครับมาสลับฝั่งสลับมุม ผู้ต่อครับมาอยู่ในมุมน้ำเงินบ้างครับทางด้านขุนศึกสอเดชะพันธ์ครับเป็นมวยขวาเป็นมวยหมัดครับ เป็นมวยจากจังหวัดสงขลาปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชะพันธ์ ทางด้านขุนศึกสอเดชะพันธ์ครับเป็นมวยเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดต่อยหมัดฟันศอกครับเตะขวาต่อยขวาอาวุธนี่ถือว่าหนักแรงหัวจิตหัวใจดีสภาพร่างกายดีแต่ในฟอร์มล่าสุดในไฟล่าสุดนี่ทางด้านขุนศึกครับมาปรับสไตล์เป็นมวยฝีมือบ้างและก็เป็นมวยเดินเข้าหาบ้างครับถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยครับหลังจากที่มาลองปรับสไตล์เป็นมวย ที่ถอยตั้งรับบ้างครับทางด้านขุนศึกก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี ฟอร์มการชกในช่วงหลังของขุนศึกครับก็ถือว่ามีแพ้บ้างชนะบ้างครับสามฟอร์มหลังของขุนศึกครับก็มีแพ้คะแนนด้านเพชรนำชัยสจต้งปาจีน แพ้คะแนนด้านทหารเอกนายกเอท่าสาลา ล่าสุดครับมาชนะคะแนนทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนมาล่าสุดที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีส่วนคู่ชกวันนี้ครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับเจ้าของแชมป์เสื้อสามารถอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับสำหรับเวทีมวยช่องเจ็ดสีถือว่าเป็นถิ่นของยอดบัวงามครับถ้าชกในเวทีมวยช่องเจ็ดสี ยอดบัวงามชกที่นี่นี่ถือว่าแพ้ค่อนข้างยากครับสถิติของยอดบัวงามในการชกที่ช่องเจ็ด ชนะเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตรงข้ามกับทางด้านขุนศึกที่โอกาสชนะในการชกที่ช่องเจ็ดนี้นะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดบัวงามครับเป็นมวยขวาเป็นมวยจากจังหวัดสงขลาปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยราชามวยไทยหรือว่าค่ายมวยเพชรเกียรติเพชร ยอดบัวงามครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงเป็นมวยที่สรีระดีครับความสูงถือว่าค่อนข้างดีและเป็นมวยที่รูปร่างดีนะครับอาวุธมวยก็ถือว่าเนียนตาเหมือนกันครับมีลูกเตะขวาต่อยขวาวงในก็มีลูกปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกันครับทางด้านยอดบัวงามถือว่าเป็นมวยที่น่าเสือดีบรรยากาศดีครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนี่ถือว่าบรรยากาศน่าเสือจะดีกว่าฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังของเจ้าตัวครับก็มีชนะคะแนนด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกเสมอทางด้านขุนศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียน ล่าสุดครับมาแพ้คะแนนทางด้านขุนศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียน ปกตินี่ทางด้านยอดบัวงามครับจะชกในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ แต่วันนี้ครับบีบน้ำหนักลงมาแล้วก็ชกกลางวันวันนี้ต้องดูว่าในเรื่องของเวลาเบียดไปแล้วเวลาปะทะไปแล้วนี่ทางด้านยอดบัวงามนะครับจะมียุบมีแผ่วหรือไม่นะครับ แต่ส่วนมากแล้วยอดบัวงามครับจะชอบมวยที่เดินเข้าหาครับเพราะว่าที่ช่องเจ็ดนี่ถ้าหากว่าเป็นมวยที่เดินเข้าหา มาโดนยอดบัวงามบิดเหลี่ยมบิดทรงนี่นะครับโอกาสที่จะชนะยอดบัวงามได้ก็มีค่อนข้างน้อย สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างขุนศึกสเดชะพันธ์พบกับด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิง วันนี้ครับทางด้านยอดบัวงามต่อให้หนึ่งปอนด์ คู่นี้นะครับทางด้านขุนศึกครับในทีมงานของสเดชะพันธ์ส่วนด้านยอดบัวงามครับในทีมงานของผู้จัดล่ะครับวันนี้บรรยากาศหน้าเสือของยอดบัวงามจะดีกว่า สังเกตได้จาก ลูกล้มหรือว่าลูกบิดเหลี่ยมบิดทรงนะครับยกตัวอย่างในสัปดาห์ที่ทางด้านเพชรสังวาน ชกกับทางด้านจอร์จคาราบาวนะครับวันนั้นทางด้านเพชรสังวานโดนบิดเหลี่ยมทีเดียวนะครับ เลทนี่ถือว่าไปไกลเลยนั่นคือทางด้าน เพชรสังวานนี่ถือว่าวันนั้นหน้าเสือไม่ค่อยดี ไม่เหมือนทีมงานพระลันชัย ตรงข้ามกับคู่ที่สี่เป็นคู่เอกวันนั้นครับทางด้านเพชรบ้านไร่นี่ล้มแล้วล้มอีกครับแต่ว่าบรรยากาศหน้าเสือของเพชรบ้านไร่ในทีมงานของสิงห์มาวินดีกว่านะครับทำให้บรรยากาศหน้าเสือนี่ช่วยค้ำทางด้านเพชรบ้านไร่เอาไว้นะครับวันนั้นนี่ ทางด้านพยัคฆ์แดนเหนือนี่ทำทางด้านเพชรบ้านไร่ล้มตั้งหลายทีแต่ว่า หน้าเสือหรือว่าบรรยากาศ เลทไม่ไปน่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับปกติช่องเจ็ดสีนี่ถ้าว่าโดนบิดเหลี่ยมบิดทรงทรงมวยไม่ดีนะครับ เรทช่องเจ็ดนี่จะไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับส่วนมากช่องเจ็ดนี่ส่วนตัวดูหลายๆไฟแล้วนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือมวยนี่มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากนะนะครับวันนี้นี่คู่นี้นี่จุดเปลี่ยนนะครับส่วนตัวก็มองว่าเรื่องหลักเหลี่ยมนะครับถ้าว่ายอดบัวงามนี่บิดเหลี่ยมทางด้านขุนศึกได้นี่นะครับก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะหากว่าคอยบิดเหลี่ยมบิดทรงได้นี่ให้ขุนศึกล้มนี่นะครับเรทก็จะไปไกลค่อนข้างเร็วเหมือนกัน วันนี้ครับขุนศึกครับเป็นมวยหมัดครับเตะขวาต่อยขวาเตะขาเจาะยางต่อยหมัดวันนี้มองว่าขุนศึกมาเปิดเกมนะ ส่วนยอดบัวงามวันนี้ครับมาตั้งรับครับเตะขวาต่อยขวาคอยบิดเหลี่ยมบิดทรงวันนี้ส่วนตัวมองว่ายอดบัวงามน่าจะเอาอยู่ครับ วันนี้ครับคู่นี้ครับส่วนตัวชื่นชอบไปที่ยอดบัวงามลัคกี้บันเทิงครับจัดว่าเป็นมวยแพ้ยากในวันนี้เลยก็ได้ครับและยอดบัวงามครับวันนี้ครับจะใช้ลูกจังหวะสองจังหวะสามแล้วก็ลูกบิดเหลี่ยมบิดทรงครับ คู่นี้ครับชื่นชอบไปที่ยอดบัวงามลัคกี้บันเทิงครับ และคู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างมังกรทองศิษย์นายกทวีปพงศ์พบกับทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ คู่นี้เคยชกกันนะครับด้านมังกรทองเคยเบียดเอาชนะคะแนนมานะครับวันนั้นครับ ใช้จังหวะสองจังหวะสามนะครับใช้ลูกฝีมือลูกลูกเก่าเกมครับแล้วก็เบียดเอาชนะคะแนนด้านพรเสน่ห์มาได้ครับ ทางด้านพรเสน่ห์นี่ชกที่ช่องเจ็ดสียังไม่เคยชนะเลยนะครับเบียดเบียดมาจะชนะอยู่แล้วแต่สุดท้ายก็มาโดนแซงยกห้าหลายต่อหลายไฟเลยครับ มังกรทองศิษย์นายกทวีปพงศ์ครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าครับปัจจุบันก็มาปรับสไตล์เป็นมวยฝีมือบ้างเข่าบ้างครับเป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์ครับมังกรทองครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเตะขวาต่อยขวาครับวงนอกได้วงในดีครับมีลูกเตะขวาต่อยขวาครับวงในก็มีลูกบิดออกข้างแล้วก็ขวางค้ำแทงดักเสียบดักเตะดักต่อยนี่ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับมังกรทอง และก็หากว่าจะใช้ลูกเหลี่ยมลูกฝีมือมังกรทองก็มีเหมือนกันครับฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังของมังกรทองก็มีชนะคะแนนทางด้านมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม ชนะคะแนนด้านมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม ล่าสุดครับมาชนะคะแนนด้านปีใหม่เอราวัณมาล่าสุด ส่วนนั่นคู่ชกวันนี้ครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์พรเสน่ห์ครับก็เป็นมวยขวาเป็นมวยเปิดเกมชกสนุกครับเป็นมวยประเภทป้อมรัดฟัดตีครับถือว่าอาวุธมวยนี่นะครับค่อนข้างดีเลยนะแต่ทางด้านพรเสน่ห์ต้องเสริมอย่างเดียวก็คือในเรื่องของ ยกสี่ยกห้าครับปลายยกสี่ยกห้านี่นะครับในเรื่องของจังหวะเหลี่ยมมวยจังหวะที่ ชนะน้อยแต่ว่าต้องทำเหมือนชนะมากครับ เวลาที่พรเสน่ห์นะครับ เป็นผู้ที่นำอยู่นี่นะครับดูว่า คุมเกมไม่ค่อยอยู่นะแต่ว่าอาวุธมวยของพรเสน่ห์ค่อนข้างดีเลยครับ ในเรื่องของร่างกายดีครับอาวุธมวยนี่ชัดเจนนะครับแล้วก็ความพยายามของพรเสน่ห์นะครับมีค่อนข้างมากเหมือนกัน ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังของพรเสน่ห์ครับก็มีชนะแนนด้านดอนคิงโยธาลักษ์มวยไทย ชนะแนนด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ล่าสุดครับมาชนะแนนด้าน ยอดธงสจโต้งปาจีนครับที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองมาล่าสุดถือว่าฟอร์มสดฟอร์มแรงขึ้นมาเหมือนกันนะครับทางด้านพรเสน่ห์ ห้าไฟหลังของพรเสน่ห์นี่นะครับยังไม่แพ้ใครครับถือว่าฟอร์มสวยสดงดงามเหมือนกันครับ สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงศ์พบกับทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์คู่นี้ตกลงชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ทางด้านมังกรทองครับเป็นมวยที่บู๊ได้ครับบุญได้ครับมีลูกเดินหน้ามีลูกถอยหลังครับเตะขวาต่อยขวา วงในก็มีลูกปั้มรัดฟันตีครับเหลี่ยมเข่าจะดีกว่านะครับวันนี้ครับส่วนตัวมองว่าเหลี่ยมตัวฝีมือมวยของมังกรทองวันนี้จะได้เปรียบครับหลากหลายกว่า ส่วนคู่ชกวันนี้ครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์พรเสน่ห์ครับก็เป็นมวยเข่าล้วนๆครับมีลูกเตะขวาต่อยขวาไล่มีลูกเตะขวาต่อยขวาไล่คุ้มวงในครับปั๊มรัดมัดตี ถือว่าร่างกายดีครับสภาพร่างกายดีเร่งแล้วไม่มีหมดเหมือนกันครับพรเสน่ห์อาวุธมวยวันนี้ความหลากหลายเป็นรองแต่ว่าในเรื่องของความพยายามของพรเสน่ห์จะดีกว่าครับ สำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วในส่วนตัวยังมองว่าพรเสน่ห์ชกที่ช่องเจ็ดนี่นะครับ สไตล์การชกของพรเสน่ห์เวลาที่ต้องการหาผู้ชนะ ทำให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างผู้แพ้กับผู้ชนะได้ค่อนข้างน้อยนะครับส่วนมากแล้วจะมาโดนแซงในปลายยกสี่ยกห้าเหมือนกับว่าพรเสน่ห์ไม่ค่อยถูกโฉลกกับช่องเจ็ดเท่าไหร่นะ ดูมาหลายๆไฟแล้ว ส่วนตัววันนี้ดูว่าช่องเจ็ดนะครับเขาจะชอบความชัดเจนของการออกอาวุธและก็เรื่องของหลักเหลี่ยมมากกว่า ส่วนตัวคู่นี้ครับชื่นชอบไปที่มังกรทองนะจะสามารถย้ำแค้นย้ำชัยชนะไปได้อีกไฟหนึ่งครับ ส่วนตัวคู่นี้ครับชื่นชอบไปที่มังกรทองสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์ครับ มวยแพ้ยากหนึ่งตัวสัปดาห์นี้ครับชื่นชอบไปที่ ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับส่วนตัวมองว่าหลักเหลี่ยมเชิงมวยฝีมือมวยวันนี้ยอดบัวงามดีกว่า จะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ครับชื่นชอบไปที่ยอดบัวงามนะมวยแพ้ยาก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ในสัปดาห์นี้ครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดหรือว่ามีมวยมาแทนมาเสริมนะครับก็จะวิเคราะห์วิจารณ์เพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณและสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับขอบคุณครับ